สิ่งที่ท่านเห็นในวันนี้คือสิ่งที่ ท๊อปอัพ ทู ริช คิดไว้เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นครับ สิ่งที่วันนี้ ท๊อปอัพ ทู ริช พูด ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอีก สิบ ปีข้างหน้า เพราะฉะนั้น วันนี้เครื่องมือหรือแพลตฟอร์ม ITS มันจึงเป็นเครื่องมืออันทรงประสิทธิภาพ ที่ให้คนธรรมดาธรรมดาคนรากหญ้าทุกคนสามารถเป็นเจ้าของได้ ใครเป็นเจ้าของเทคโนโลยี ใครเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม คนนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิต สามารถร่ำรวยได้ เหมือนที่เราเห็นคนที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มในยุคนี้ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของ Facebook ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของอะไรครับ ไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของ Shopee ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของ Lazada นั่นคือแพลตฟอร์มที่เจ้าของรวยคนเดียว แต่วันนี้ครับ ท๊อปอัพ ทู ริช จะทำให้พวกเราทุกคน ได้มีโอกาสเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม ด้วยเงินลงทุนเพียงแค่หลักพัน สูงสุดเท่าไหร่ครับหมื่นหกเท่านั้น ท่านไม่ต้องไปลงทุนงานวิจัย ท่านไม่ต้องไปนั่งเสียเงินสร้างเทคโนโลยีสร้างแพลตฟอร์ม ที่ต้องใช้เงินเป็นสิบล้านร้อยล้านอีกต่อไป เพราะสิ่งยากๆเหล่านั้น ท๊อปอัพ ทู ริช สร้างไว้ให้ท่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ ขอให้ทุกท่านมั่นใจครับ เพราะ ท๊อปอัพ ทู ริช เรามองไปในโลกอนาคต วันนี้เราคือบริษัท บริษัทแรกในโลกนี้ ที่คิดค้นแพลตฟอร์ม ITS แล้วให้ท่านไปรวบรวมทรัพยากรมนุษย์ทั้งโลกให้มาเป็นทรัพย์สินของตัวเองได้ นะครับ นี่คือธุรกิจที่มันจะเป็นครับ แตกต่างจากระบบทุนนิยม เราไม่ใช่ธุรกิจที่เป็นปลาใหญ่กินเล็กแต่เราเป็นธุรกิจที่เรียกว่าปลาเร็วกินปลาช้า เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ใครช้า นั่นหมายความว่าทรัพยากรมนุษย์ของท่านก็จะถูกคนอื่น แย่งชิงไป ใครคิด นาน ใครคิดไปฮะ ซับซ้อนคิดเยอะ ไปฮะก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง วันนี้ครับธุรกิจเราไม่ได้วัดกันด้วยเงินทุนแล้ว วัดกันด้วยวิสัยทัศน์ครับ ทุกท่านมีวิสัยทัศน์ไหมครับ มีแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้ครับคือโอกาสของทุกๆท่านแล้ว และธุรกิจของเรานะครับ ได้วางแผน นะครับให้กับทุกๆคน สร้างความมั่นคงและมั่งคั่งให้ทุกคนแล้วนะครับ ไปในอีกห้าปีสิบปี หรือร้อยปีข้างหน้า ถ้าผมไม่ต้องการสร้างธุรกิจ ท๊อปอัพ ทู ริช นะครับ ให้ตกทอดไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนรุ่นโหลน ผมคงไม่ลงทุนสร้าง Millionaire Club ที่เป็นมูลค่าหลายร้อยล้านหรอกครับ เพราะนั่นจะเป็นอะไรครับ เป็นสิ่งที่มั่นคงถาวรเคียงคู่กับสมาชิก ท๊อปอัพ ทู ริช รุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่น จนไม่มีวันจบสิ้น นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราจะสร้างธุรกิจเราให้มีอายุยืนยาวนับร้อยปีพันปี ก็คือนั่นคือการร่วมแรงร่วมใจและความสามัคคีและความเชื่อและความศรัทธาของพวกเราทุกคนนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ เป็นพิธีที่อันทรงเกียรตินะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะผมก็จะขอคืนนะครับรายการให้กับพิธีกรนะเพื่อที่จะเข้าสู่พิธีการนะครับ และเดี๋ยวตอนท้าย ขอให้ทุกท่านร่วม อยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของ ท๊อปอัพ ทู ริช ในครั้งนี้